สำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดิน ร่วมกับ กรมพัฒนาฝีมือแรงงาน
ไม่อยากจะอธิบายอะไรออกไปให้มากมายกี่หมื่นพันเหตุผลคงไม่มีวันเข้าใจมีแค่ตัวเราเท่านั้นที่เข้าใจดีพยายามมาแค่ไหนเราก็รู้ดีไม่ได้เกิดมาร่ำรวยบนกองเงินกองทองเลยต้องดิ้นรนเพื่อได้ในสิ่งที่หมายปองเพื่อคนข้างหลังเพื่อพี่เพื่อน้องเพื่อปากเพื่อท้องให้มีกินไม่เคยลืม
เป็นการในเรื่องของพานักเรียนนะครับมาดูงานนะครับนะขั้นตอนที่เจ็ดเพื่อเป็นการชี้แจงในเรื่องของหลักสูตรที่จะเปิดฝึก
เท้าก้าวเดินไปตามฝัน
จำนวนผู้ที่เข้ารับการศึกษาดูงาน
และอีกไม่นานจะกลับไป
นักเรียนจำนวนเจ็ดคน
ไม่ว่าใครๆก็เคยพลาดแต่พลาดไปแล้วจะแก้ไหม
คณะครูและผู้ติดตามจำนวนสี่คน
ยังมีโอกาสให้แก้ไขก่อนที่ทุกอย่างจะสายไป
เจ้าหน้าที่อปท จำนวน สี่คน
เส้นทางตั้งมากมายชีวิตจะเป็นยังไง
ชาติและการทดสอบมาตรฐานฝีมือแรงงานแห่งชาติ สอง การฝึกอบรมฝีมือแรงงาน สาม การดำเนินงานภายใต้พระราชบัญญัติส่งเสริมการพัฒนาฝีมือแรงงาน
ไปเรียนในบทเดิมชีวิตยังมีพรุ่งนี้ให้เราได้ขีดเขียนวิชาที่ต้องใช้นั้นไม่มีสอน
เดินศึกษาสถานที่ในการฝึกอบรม การแนะนำภายในสถานที่ฝึกอบรม
ทรายเนาะ เครื่องตั้งแท่นนะครับ นะครับเครื่องตั้งแท่น แบบ สายพานอัตโนมัตินะครับแบบใช้ปากเฟืองนะครับปากโซ่ แล้วก็ ในเรื่องของ ส่วนด้านนี้นะครับด้านนี้ก็จะเป็นในเรื่องของ เครื่องเล็กที่ใช้ในทางการเกษตรนะครับเราจะได้ดำเนินการได้ฝึกร่วมด้วยนะครับเป็นของแถมนะครับเนาะเป็นของแถมเผื่อว่าบ้านใครนะครับบ้านของนักศึกษาบ้านของนักเรียนนะครับ ที่ได้ใช้นะครับเราก็จะได้ ทำการสอนในเบื้องต้น นะครับไปเห็นไหม
การแนะนำสถานที่ต่างๆโรงอาหาร
ต่อฝัน ถึงแม้จะไม่มีทางเลือกแต่กูเอาความเชื่อเข้าไปเผชิญหน้าความฝันอยู่อีกไม่ไกลก็แล้วแต่ใครจะมองว่ากูบ้าเงยหน้าและลุกสู้อย่าอู้เพราะเราเกิดเป็นคนความจนมันบีบบังคับให้ดิ้นรนจะเหนื่อยแค่ไหนก็ต้องทนนี้มีเส้นทางตั้งมากมายชีวิตจะเป็นยังไงก็อยู่ที่ใจมึงเลือกเดินอุปสรรคปัญหามีไว้ให้ท้าทายต่อให้หลบยังไงสุดท้ายก็ต้องเจออดีตที่ผ่านมาเป็นเพียงแค่บทเรียนและก็จำเอาไว้ว่าอย่าไปเรียนในบทเดิมชีวิตยังมีพรุ่งนี้ให้เราได้ขีดเขียนวิชาที่ต้องใช้นั้นไม่มีสอนในโรงเรียนบนโลกนี้มีเส้นทางตั้งมากมายชีวิตจะเป็นยังไงก็อยู่ที่ใจมึงเลือกเดินอุปสรรคปัญหามีไว้ให้ท้าทายต่อให้หลบยังไงสุดท้ายก็ต้องเจออดีตที่ผ่าน
หอพัก การแนะนำสถานที่ฝึกงาน ร้านวิทย์มอเตอร์เรชิ่ง สำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดินรวมกับสำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานแม่ฮ่องสอน